สวัสดีครับผมณัฐชนนท์นะครับผมวันนี้ครับผมพามาดูที่ดินริมคลองชลประทานครับผมเลียบถนน สี่พันสี่ นะครับผมซึ่งถนนนี้นะครับเป็นถนนตรงแยกไฟแดงครับผมตรงนั้นอาจจะเป็นแยกไฟแดงเขาแหลมนะครับทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นวิวภูเขาแล้วก็ใกล้กับความเจริญด้วยนะครับผม บริเวณเนี่ยที่ผมจะมาบอกขายนะครับขึ้นอยู่กับตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับเป็นที่ดินเนื้อที่ขนาด สอง ไร่กับอีก แปดสิบสอง ตารางวานะครับผมที่ดินของเราครับจะติดกับถนนเลียบคลองชลประทานเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ทางด้านฝั่งลูกรังนะครับผมอ่าเดี๋ยวอีกหน่อยนึงนะครับผมในอนาคตนะครับฝั่งนี้ก็จะถูกพัฒนาเป็นถนนลาดยางราคาที่ดินก็จะถูกอัพสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับผมและที่สำคัญนะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นที่ดินที่มีที่งอกเพิ่มหรือว่าที่หัวไร่ปลายนานะครับนั่นก็คือเป็นที่ที่มีรัศมีของคลองเนี่ยกว้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชี้แนวขอบเขตด้านในแต่อยากจะบอกว่าที่กว้างที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณงานกว่าๆเลยทีเดียวนะครับใครอยากจะทำเป็นสถานที่จอดรถทำเป็นสวนหน้าบ้านนะครับดูดีมากเลยเพราะว่ามีทั้งต้นไม้นะครับหลากหลายเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านตรงนี้ครับด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีตัวจุดนะครับเป็นคลองลำรางน้ำนะครับข้างๆที่ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลำรางน้ำนะครับของแปลงข้างเคียงนะครับซึ่งลำรางน้ำเนี่ยครับก็จะมีน้ำไหลผ่านมาจากทางด้านฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ไหลออกทางด้านประตูน้ำลงสู่คลองชลประทานนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับข้อดีของเขามีอะไรบ้างนะครับแปลงนี้ครับมีน้ำดีตลอดทั้งปีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่มีไอเดียนะครับอยากจะทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับผมแล้วก็มีบ่อบัวเล็กๆนะครับเลี้ยงปงเลี้ยงปลาหรือว่าทำการเกษตรนะครับทั้งน้ำและดินครับดีหมดเลยนะครับตลอดทั้งปีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาชมกันบริเวณที่ผมเดินอยู่นี้นะครับผมตรงเนี้ยจะมีต้นไม้อยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ตรงนี้คือรัศมีของคลองชลประทาน หัวไร่ปลายนาครับที่งอกเพิ่มนะครับที่เราจะได้นะครับสำหรับใช้ประโยชน์แต่ห้ามปลูกสิ่งปลูกสร้างนะครับแนวเขตนะครับที่แปลงของเรานะครับจะอยู่บริเวณตรงช่วง อ่าตรงนี้นะครับจะมีเสาปูนนะครับให้เราได้เห็นอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมของหน้าแปลงของเราด้านหน้าแปลงตรงนี้นะครับจะติดกับทางด้านทิศตะวันออกครับผมแปลงนี้นะครับผมด้านในตรงด้านหน้าเนี่ยครับเขาเคยขุดบ่อเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สามารถทำเป็นบ่อบัวได้อะไรที่อยากจะทำบ่อปลามีความตั้งใจอยู่แล้วผมมองว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมแล้วอีกทางด้านหนึ่งนะครับผมแนวขอบเขตนะครับจะอยู่ทางด้านต้นไผ่ทางด้านนู้นนะครับบริเวณตรงนู้นนะครับตรงแนวกอไผ่อันนั้นคือเขตของเราด้านหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับมีระยะความกว้างอยู่ประมาณราวๆยี่สิบสี่เมตรแล้วความลึกนะครับยาวไปจรดนะครับผมทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับผมแล้วทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยก็จะมีหน้ากว้างนะครับติดกับถนนลาดยางนะครับตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางของหมู่บ้านนะครับอยู่ราวประมาณยี่สิบเก้าเมตรครับผมส่วนที่เป็นบ่อนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งงานนะครับผมแล้วเลยจากตรงนี้ไปจนถึงทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่บริเวณอีกตั้งไร่กว่าๆนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ดินแปลงนี้ครับสองไร่กับอีกแปดสิบสองตารางวาแต่คุณจะได้ที่งอกบริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยประมาณงานกว่าๆนะครับราคานี้นะครับผมไร่ละ หกแสน เท่านั้นเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับผมจะพาไปดูทางด้านทิศตะวันตกครับที่บอกว่าติดกับถนนลาดยางจะให้เห็นนะครับว่าตรงนั้นมีหมู่บ้านมีร้านค้าเข้าไปทางด้านนู้นนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปติดตามชมทางด้านทิศตะวันตกกันต่อครับ และจากตรงเมื่อกี้นะครับที่เรายืนกันอยู่ตรงหน้าแปลงทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่ติดกับริมคลองชลประทานเดี๋ยวผมกำลังจะพาไปดูทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับเนี่ยครับทางด้านริมฝั่งทิศตะวันตกอ่ะมันก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้นะครับข้างหน้าน่ะแยกไฟแดงสองร้อยเมตรเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับก็จะไปทางด้านหลังทางด้านหลังตรงนี้นะครับอยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยมีหมู่บ้านคนอยู่นะครับเป็นชาวบ้านดั้งเดิมอยู่เขามีร้านค้าอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินด้วยนะแล้วก็ตรงเนี้ยการเดินทางมาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเองจากตรงแยกไฟแดงเมื่อกี้ครับเป็นแยกไฟแดงเขาแหลมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยววนอุทยานวัดหนองหอยนะครับผมองค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็เพียงแค่สิบสองกิโลจุดเช็คอินใหม่นั่นก็คือ อาณาจักรเคียงผาหรือว่าเคียงผาคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับผมห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่สิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นราชบุรีเนี่ยตอนนี้เริ่มมีจุดเช็คอินเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับการที่เราจะเข้าตัวตลาดนะครับเป็นตลาดโพธารามนะครับตลาดใหญ่เนี่ยเพียงแค่อยู่ราวประมาณสิบสามกิโลเมตรแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยระยะเวลาการเดินทางเนี่ยก็ประมาณราวๆชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าการเดินทางจากกรุงเทพมาจนถึงแปลงเนี่ยมันอยู่แค่เก้า สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าสองข้างทางเนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับผมอยู่ แล้วเนี่ยทางด้านขวามือตรงเนี้ยจะเป็นร้านค้าที่ผมพูดถึงนะครับผมซึ่งอยู่เยื้องกับที่ดินของเราเลยนะครับผมนี่คือแปลงของเราแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรถไปจอดตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันครับ บริเวณตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับนั่นก็คือด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะครับผมนี่เลยครับผมอันนี้คือแนวเสาเขตนะครับติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยครับดูครับเพื่อนบ้านจัดตกแต่งมีสวนมีต้นไม้นะครับผมดูดีเลยทีเดียวเขียวชอุ่มอันนี้คือข้อดีของการที่มีที่ดินอยู่ใกล้กับคลองชลประทานนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับโอ้โหต้นไม้โตแน่นอนแล้วก็เนี่ยทางเข้ามาที่ขับเข้ามาเรื่อยๆเมื่อกี้ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายมาจนถึงแปลงเราหรือว่าจะเลี้ยวขวาไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ได้นะครับร้านค้าก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูครับแนวขอบเขตของเรานะครับด้านหลังตรงนี้นะครับทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยที่ดินของเราครับจะอยู่ต่ำกว่าตัวถนนลาดยางนะครับอยู่ราวประมาณแปดสิบเซนนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มาอยู่เนี่ยถ้าไม่ถมเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าถมเนี่ยก็จะดีมากมาจัดรูปแปลงนะครับตรงไหนทำเป็นส่วนของบ้านนะครับผมเราก็ทำบ้านของเราเนี่ยให้ยกสูงขึ้นมาตรงไหนเป็นส่วนของสวนนะครับก็ให้อยู่ในระดับดินเดิมก็ได้หรือว่าจะขุดร่องยกร่องสวนนะครับโอ้โหตรงเนี้ยดีนะครับผมบอกได้เลยว่าดีมากนะครับผมถ้าเกิดว่าข้างหลังทางด้านนู้นนะครับต้นไม้อะถ้าเกิดเราไม่มีบดบังวิวนะเราจะได้มองเห็นภูเขาจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ที่เราเห็นนะครับมีวัวนะครับผมแหมไม่ยอมไม่ยอมสบตาผมเลยนะวัวพวกนี้อันนี้คือวัวของบ้านข้างเคียงตรงนี้แหละครับผมแต่วัวเนี่ยทางบ้านเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับที่เขาได้เลี้ยงวัวไว้นะครับเมื่อกี้ออกมาพูดคุยกับผมเขามาบอกว่าเออเนี่ยเขามาขออนุญาตกับทางด้านตัวเจ้าของแปลงนี้นะว่าขออนุญาตเอาวัวเข้ามาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ช่วยกินหญ้านะครับทำให้หญ้าเนี่ยไม่รกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้ไปนะครับผมก็โอเคจะให้เขาเนี่ยไม่ต้องเอาวัวเข้ามายุ่งวุ่นวายเขาก็ยินดีนะครับผมชาวบ้านแถวนี้ครับนิสัยดีมากเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นผมปั๊บทักทายก่อนเลยนะครับแนวเขตแปลงของเรานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับ มีลำรางน้ำนะครับผมลำรางเนี่ยลำรางน้ำนี้นะครับอยู่ข้างๆแปลงของเราเลยนะครับแล้วลำรางน้ำนี้นะครับน้ำก็จะไหลไปลงสู่บ่อเมื่อกี้ครับที่ผมบอกไว้นะครับที่ปัจจุบันเป็นบ่อผักบุ้งใช่ไหมครับผมน้ำนี้มาจากไหนนี่เลยน้ำนี้ครับรอดมาจากใต้ถนนลาดยางนี้แหละครับผมเพราะว่าทางด้านฝั่งนี้นะครับเขาก็จะมีลำรางน้ำมาใช่ไหมครับผมนู่นเลยตรงนั้นนะครับเป็นภูเขานะครับผมอ่าแต่ตรงเนี้ยไม่มีน้ำหลากแน่นอนมีแค่ว่าน้ำที่มันไหลลงมาเรื่อยๆแล้วก็โฟลว์ไปตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไหลออกสู่ช่องทิศทางนี้นะครับแล้วก็ผ่านทางด้านของเราไปพอไปเข้าบ่อของเราใช่ไหมครับพอมันเกินมันก็ออกไปสู่ประตูน้ำตรงทางด้านคลองชลประทานนะครับผมลักษณะของดินที่นี่นะครับเป็นดินดำเหนียวนะครับดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะมาทำการเพาะปลูกนะครับหรือว่าจะมาทำพวกสวนทำที่อยู่อาศัยนะครับหลังของเรานะครับก็ยังคงมีต้นมะม่วงอยู่อีกหนึ่งต้นนะครับดูจากหญ้าเนี่ยขึ้นเขียวเลยนะครับโอ้โห นี่เลยลำรางน้ำด้านหลังไหลมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ปุ๊บ อ่า เพื่อนเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ทำเมินเรานะครับแปลงนี้ครับสรุปนะครับสองไร่แปดสิบสองตารางวานะครับที่ดินนะครับเป็นสองโฉนดนะครับผมติดถนนสาธารณะสองด้านด้านนู้นนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมจะเป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะครับผมทางด้านหลังนะครับทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางของหมู่บ้านสามารถที่จะแตก ออกไปทางด้านซอยอื่นๆหมู่บ้านอื่นๆได้ด้วยนะครับผมเจ้าของบอกขายในราคาไร่ละ หกแสน เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับโทรติดต่อหาผมณัฐชนนท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผม ไปแล้ววัวมา ลาแล้วครับกับทีมงานสวัสดีครับบ๊ายบาย อุ้ย ขอหนีก่อนแล้วกัน เล่นมากันซะหลายตัวเชียว